สิ่งที่เป็นเครื่องมือในการสำรวมระวังคืออะไร สติ พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าสติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย ต้องมีสติ ถ้าเรามองอะไรโดยขาดสติ ดูอะไรโดยขาดสติ ฟังอะไรโดยขาดสติ ดมอะไรโดยขาดสติ ลิ้มอะไรโดยขาดสติ สัมผัสอะไรโดยขาดสติ มันจะเกิดอารมณ์สองอารมณ์ ก็คือความยินดีกับความยินร้าย พอยินดีปุ๊บมันก็เกิดกิเลสอยากจะได้ อยากจะครอบครอง เป็นราคะบ้าง เป็นโลภะบ้าง แต่พอยินร้ายปุ๊บก็เกิดความเกลียดชัง เกิดความโกรธ เกิดความขุ่นเคือง เกิดความอาฆาตพยาบาท อยากจะทำลายล้างสิ่งเหล่านั้น ให้พินาศไป เพราะฉะนั้นการใช้อินทรีย์ต้องใช้อย่างมีสติ แล้วจะเกิดประโยชน์ แต่ถ้าใช้อย่างขาดสติก็จะเกิดโทษ นั่นก็คือการสำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้น กายใจ ถ้าสำรวมได้ก็จะเกิดความสวัสดี